สวัสดีครับพี่น้องนะครับก็พบกับผมเช่นเคยนะครับในช่องของแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าวันนี้เป็นเชฟพ่อครัวนะครับ ก็จากที่ไปตกปลาเห็ดโคนปลาสลิดหิน มานะครับ วันนี้ก็จะได้เวลาทำเมนู ปลาทอดกระเทียมครับ ก็ตำไปได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ ก็กระเทียมนะครับขี้เกียจแกะเปลือกครับก็ตำอย่างนี้เลย เราไปแยกเอาครับ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูของเรา นี่อันนี้คือวัตถุดิบของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นปลาเห็ดโคนนะครับ วันนี้ไม่ได้เข้าป่าหาเห็ดครับเข้าไปไม่ได้ครับก็เลยเอาเห็ดโคนนี่มาทำ ทอดแทนนะครับอันนี้เป็นปลาอีคุดและก็ตาโตอันนี้คือปลา สลิดหินอันนี้ก็จะทอดเหมือนกันครับผม อ่ะเดี๋ยวมาติดตามรับชมด้วยกันเลยครับ ครับแล้วก็นำกระเทียมลงไปลงในน้ำมันนะครับเปิดไม่ต้องเปิดไฟแรงครับเปิดไฟอ่อนๆอ่อนๆนะ ครู่ เอานี่แหละครับก็ลงไปจะครู่ครับรอให้กระเทียมมันเหลืองนะครับแล้วก็จะเอาปลาลงมาทอด
สัญญา
<laughs> ปลาเปื้อนน้ำเนาะ อ่ะต่อไปก็จะนำเห็ดโคนนะครับวันนี้ไม่ใช่เห็ดโคนแดงไม่ใช่เห็ดโคนขาวนะครับเป็นปลาเห็ดโคนนะครับเอาลงไปว่ายเล่นน้ำมันครับ นี่แหละครับสลิดหินเราก็ลงกระทะไปเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมอันนี้จะทำ ฉู่ฉี่ปลาสลิดหินนะครับผม โอเคครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปลาสลิดราดพริกนะครับหรือฉู่ฉี่ปลาสลิดนะครับแล้วก็ เห็ดโคนนะครับเห็ดโคนทอดกระเทียมกับสลิดทอดกระเทียม มาครับมาครับตักข้าวมาด้วยกันมากินข้าวด้วยกันครับผม ไป รีวิวการกินครับผม ครั้งแรกของผมครับที่กินปลาสลิดหินนะครับ ทอดฉู่ฉี่นะครับ ก็ให้ภรรยาทำให้กินครับ รสชาติก็โอเคนะครับ แล้วก็ มันจะกรึบๆเหนียวๆหนังมันนิดๆนะครับ แต่ว่าเนื้อโอเคเลยแหละนะครับ ใช้มือกินครับไม่สะดวก <laughs> โอเคครับผม ตักข้าวมาแล้วกัน วันนี้ขอบคุณนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่านะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง เดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายไปใส่เบ็ดปลานะครับ